เมื่อก่อนเวลาพูดถึงคำว่าอยู่กับปัจจุบันขณะผมก็นึกถึงการปฏิบัติจิต แบบเราต้องไปโบสถ์วิหารไปวัดอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ดูมันยากยากเหมือนกับว่าปัจจุบันขณะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลึกลับซับซ้อนนะครับ พอเริ่มเข้ามาสู่การฝึกฝนจิตปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ สิบสอง แล้วที่จริงอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ เอาเป็นว่า สิบสอง ปีแล้วกันมันจำง่ายๆ ก็เห็นคุณค่าของความคิดเวลา เพราะเราทุกคนมีความคิดและความคิดนั้นตั้งอยู่บนเวลาเกี่ยวพันกับสถานที่และก็ผู้คนนะครับ ถ้าเราเห็นประโยชน์ของการรู้เนื้อรู้ตัวให้เท่าทันความคิดว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไร บางทีเรามุ่งมั่นไปที่ความพยายามที่จะคิดเพื่อให้ประสบความสำเร็จ ถ้าลงรายละเอียดลงไปอีกนิดนึงนะครับ มันก็จะมีคำว่าคุณภาพของความคิด เราคิดปรารถนาในสิ่งที่เราอยากได้รับ ก็ต้องดูว่าคุณภาพของความคิดนั้น มันเจือปนไปด้วยความรู้สึกหิวกระหาย ความอยาก ซึ่งมันเป็นสับเซตหนึ่งของความขาดแคลน เพราะเราไม่มีไงล่ะครับ เราถึงปรารถนาสิ่งที่เราอยากจะมี ถ้าเรามีแล้วเหมือนเรากินข้าวอิ่ม เราก็คงไม่ปรารถนาอยากจะมี นี่คือเกมของชีวิต เกมของชีวิตเนี่ยมันคือเกมของการไล่ล่าสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเรื่องการฝึกฝน แต่คนที่พัฒนาจิตใจพัฒนาศักยภาพ พัฒนาคุณภาพของความคิด แล้วก็คุณภาพของการใช้ชีวิตเนี่ย เขาก็เริ่มต้นด้วยการไล่ล่าเหมือนกับคนทั่วไป แต่ว่าเขารู้จักในการพัฒนาชีวิต พัฒนาร่างกาย พัฒนากล้ามเนื้อ ทำให้การไล่ล่าเนี่ย มันค่อยๆเปลี่ยนเป็นความเข้าใจในการใช้ชีวิต เป็นความสนุกสนานเบิกบานใจ ที่จะทำให้เขาได้รับผลความสุขใจทันที ที่เขาออกไปทำงาน ซึ่งคนทั่วไปเข้าใจว่าเป็นการไล่ล่า แต่สำหรับคนที่เข้าใจชีวิตแล้วเนี่ย เขายอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และรู้ว่าการอยู่กับปัจจุบันขณะ และรู้ว่าการอยู่กับปัจจุบันขณะรู้เท่าทันความคิด มันจะทำให้ชีวิตของเขาได้รับความสุขทันที และความสุขนั้นมันก็จะต่อยอดตามกฎแรงดึงดูด แค่คิดเป็นวัตถุเงินทองนะครับ มันก็จะเกิดการเหนี่ยวนำทำพลังงาน แล้วก็ให้เขาได้รับสิ่งนั้นในที่สุดนะครับ เรื่องนี้หลายคนต้องการจะเข้าใจในรูปลักษณ์ของการอธิบาย หนึ่งในคำถามที่ผมได้รับมากๆเลยนะครับ ก็เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการวางใจ ต้องบอกว่าศิลปะแห่งจิตดลบันดาลที่สอนกันในคราวนี้ ก็นับเป็น อี พี หนึ่ง แล้วกันนะครับ ศิลปะแห่งจิตดลบันดาลมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณภาพจิต ก็มีคำถามเข้ามาเยอะมากว่าจะวางใจอย่างไร เหมือนกับที่เรากำลังจะถามว่าเราจะปั่นจักรยานให้เก่งให้เป็นได้อย่างไร โดยที่เราไม่เคยจับจักรยาน ถ้าใครเคยฝึกปั่นจักรยานสองล้อเนี่ย ก็จะรู้ว่าในตอนเริ่มต้นเนี่ย มันก็ต้องล้มบ้าง มันก็ต้องหกล้มนะ ได้รับบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆกันบ้าง แต่เราใช้อะไรล่ะ เป็นแรงบันดาลใจ เราเห็นคนอื่นเขาทำได้ เราก็ทำได้ เราก็เชื่อว่าเราทำได้ ความเชื่อทำให้เราเกิดการกระทำ และการกระทำนั้นต่อให้มันมีความเชื่อมหาศาลแค่ไหน มันก็อยู่ท่ามกลางการเรียนรู้ มีความผิดพลาด มีความบกพร่อง พอเราทำมากๆ ความบกพร่องนั้นเราจะรู้ได้เองจากการกระทำ ดังนั้นการเรียนรู้การศึกษาที่เราผ่านมาทั้งหมดเนี่ย จะมีครูผู้สอน จะมีคนที่คอยบอกว่าอะไรคืออะไร แต่ในการใช้ชีวิตคุณจะไม่ค่อยเจอแล้วล่ะ การที่เราจะมาถามว่าวางจิตวางใจอย่างไรนั้น มันก็มีแนวทางนะ ครูผู้สอนโค้ชก็จะบอกแนวทางให้ ให้เราไปฝึก สภาวะที่เรามีครูมีโค้ชอยู่เป็นมิตรนะครับ เป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อนร่วมทางนะครับ เป็นโค้ชเป็นครูเนี่ย เวลาเราไปทำเราไปฝึกแล้วเนี่ย ไม่เกิดสภาวะอะไรเนี่ย การนำสภาวะความรู้สึกนั้นมาสอบถาม ก็จะได้ประโยชน์มากกว่าการถามโดยที่ยังไม่ลงมือทำ หลายคนก็บอกว่าไม่ถามดีกว่า เดี๋ยวก็ได้คำตอบเอง ไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ แล้วเราก็กลัวว่าทำแล้วมันจะล้มเหลว คุณต้องกล้าทำนะครับ กล้าทำในขณะที่มีกัลยาณมิตร มีเพื่อน มีครู มีโค้ชอยู่ข้างๆ อันนี้แหละครับ คือสุดยอดของเส้นทางความสำเร็จ ศิลปะแห่งจิตดลบันดาล วันพรุ่งนี้นะครับ นักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนโค้ชโจ้ห้าก็พบกันเวลา สองทุ่มนะครับ สามชั่วโมงเต็มอิ่มนะครับ ก็จะเพิ่มเติมอะไรให้เราอีกตามกฎแรงดึงดูด อัปเดตล่าสุดจากประสบการณ์ของผม ส่วนท่านที่สนใจ Millionaire Camp ครั้งที่สอง ก็จะเดินทางกันไปที่เขาใหญ่ไปอยู่ด้วยกันไปมีประสบการณ์ไปใช้ชีวิต ผมเตรียมรูปแบบการฝึกที่มันลงรายละเอียด แล้วก็ให้เราเข้าถึงความลึกซึ้งผ่อนคลาย นี่ ลึกซึ้งและผ่อนคลาย มันจะนำมาสู่ไอเดียสร้างสรรค์ ไม่แปลกนะครับที่หลายท่านเรียนแล้วฝึกแล้ว ชีวิตดีขึ้น รวยแล้วรวยอีก รวยแล้วรวยอีก มันมีวิธีการจริงๆ เมื่อก่อนผมก็ไม่เชื่อว่ามันมีแบบนี้จริงๆ เชื่อแค่ดวงโชคชะตาและความบังเอิญ เราเกิดมาไม่มีสิ่งเหล่านี้ ตอนนี้เชื่อหมดใจแล้วครับว่าทุกสิ่งเกิดจากการสร้างสรรค์และการฝึก ทุกคนฝึกได้ ทุกคนเป็นได้ ทุกคนได้รับสิ่งที่ปรารถนาได้กันทุกคนครับ ขอบคุณครับ